สวัสดีครับท่านที่เข้ามารับชมนะครับผมครูพรเทพพัดเปลี่ยน จากโรงเรียนฝึกอาชีพกรุงเทพมหานครหลวงพ่อทวีศักดิ์ สำหรับวิดีโอคลิปนี้นะครับครูก็จะนำท่านที่ชอบศึกษาหาความรู้ เพื่อจะนำความรู้ที่ได้รับไปใช้ในการบำรุงดูแลรักษาซ่อมแซมแก้ไข หรือว่าจะลองฝึกหัดเปลี่ยนอะไหล่รถจักรยานยนต์ในเบื้องต้นด้วยตัวของท่านเองนะครับ ก็มารับชมขั้นตอนในการตรวจสอบและเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องรถจักรยานยนต์ยี่ห้อ GPX รุ่น Legend Gentleman นะครับเดี๋ยวช่างที่จะมาปฏิบัติงานนะครับก็เป็นอดีตลูกศิษย์ครูนะครับชื่อโสรสซึ่งเขาเป็นเจ้าของรถคันนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าขั้นตอนในการตรวจสอบและเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องรถจักรยานยนต์คันนี้ มันมีขั้นตอนอย่างไรบ้างอ้าวเชิญเลยครับ อ่ะเดี๋ยวครูขออนุญาตขยับไปใกล้ๆให้เราเห็นนะครับอ่ะ นะครับก็เปิดก้านวัดนะครับ อ่ะแล้วเราก็เช็ค ตอนนี้รถคันนี้มันไม่มีขาตั้งคู่นะครับมันจะเอียงไปหน่อยนึงนะครับถ้าจะเอาชัวร์ๆก็อ่ะเดี๋ยวครูเดี๋ยวครูเป็นคนไป ไปนี่รถให้นะครับเพื่อจะดูว่าก่อนที่เขาจะเปลี่ยนเนี่ยปริมาณน้ำมันเครื่องเขามันเป็นอย่างไร เดี๋ยวครูจะเป็นคนตั้งรถให้ตรงนะครับ ตั้งสิครับตั้งก้านวัดเออ ปริมาณน้ำมันเครื่องยังเป็นไงครับ
ยังเต็ม
ยังอยู่ในเกณฑ์
ดีครับ
อ้าว โอเคนะครับ
อีกใหม่อีกรอบนึงก็ได้
อ้าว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 
กึ่งกลางนะครับ
อ้าวโอเคครับ อ่านะครับลูกศิษย์ครูเขาก็แจ้งมาว่าปริมาณน้ำมันเครื่องนะครับ จะอยู่ที่ตรงกึ่งกลางนะครับตรงระดับนะครับแต่เนื่องจากมันครบกำหนดเขาก็เลยจะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง อ่านะครับเดี๋ยวจะมีเสียงดังรบกวนหน่อยนะครับพอดีช่างเขากำลังปรับปรุงห้องน้ำอยู่ เดี๋ยวครูพาไปฝั่งที่เราจะถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับอ่าตามครูไปครับ อ่า
อยู่ข้างล่าง
อ่าก็ อยู่ฝั่งนู้นไงเดี๋ยวครูจะ อ่าสักครู่นะเดี๋ยวครูจะปรับขาตั้งกล้องลงนะครับ ไม่ว่ากันนะครับมันก็สั่นหน่อยนะครับนะฮะ อ่า เดี๋ยวครูจะให้ลูกศิษย์นะครับชี้ไปที่จุดที่จะถ่ายน้ำมันเครื่องอ่ะ ตรงนั้นนะครับใช้ประแจหรือลูกบล็อกเบอร์อะไรครับ
เบอร์ยี่สิบสี่ครับ
อ่าต้องใช้เป็นลูกบล็อกเบอร์ยี่สิบสี่นะครับแล้วท่านใช้เครื่องมือให้ถูกต้องนะครับไม่เช่นนั้นแล้วฝาปิดตัวถ่ายน้ำมันเครื่องมันจะชำรุดเสียหายได้อ่ะเชิญเลยครับ อ่าครูปรับองศากล้องให้ หลีกเลี่ยงการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องในขณะที่เครื่องยนต์ยังร้อนนะครับอาจจะเกิดอุบัติเหตุได้นะครับอันนี้ก็เป็นคำเตือนมาตรฐานทั่วๆไป นะส่วนท่านใดบอกกูทำมาเยอะแล้วไม่เคยลวกมือกูเลยอันนั้นก็แล้วแต่นะครับครูก็พูดไปตามบริบทนะครับ อ่า ทีนี้ในระหว่างที่น้ำมันเครื่องมันไหลออกมานะครับเดี๋ยวครูให้ดูนะครับที่ฝา เมื่อกี้เนี่ยเห็นคาตาเลยครับมีเศษอะไรครับ
เสร็จกาวประเก็น
เศษกาวหรือเศษประเก็นเหลวเห็นไหมครับเพราะว่าเพราะอะไรครับ เพราะว่าหาโอลิงตัวฝาปิดกรองเปลี่ยนไม่ได้ ใช่ไหมอ่าก็เลยต้องเอา
ใช่ครับ
ประเก็นเหลวหรือกาวมาแล้วในขณะเดียวกันที่ครูมองเมื่อกี้เนี่ย ที่ลวดที่ดันดันไส้กรองอยู่สปริงอ่ะก็มีเศษอยู่อ่ะหยิบมาครับร้อนหน่อยหยิบมาให้เพื่อนเขาดูหน่อยเนี่ยเห็นไหมครับ เนี่ยติดมาเป็นไส้เป็นยวงอย่างนี้เลยเนี่ยนะถ้ามันหลุดเข้าไปมันมีโอกาสไปอุดตันทางเดินน้ำมันเครื่องด้วยนะครับก็ต้องระวังด้วย อ่า
มันมีกองด้วยนะพี่
อ่าเอาออกมาเลยครับเพื่อนเขาจะได้เห็น นี่นะครับตะแกรงกรองจะเป็นอย่างนี้นะครับอ่า โอเคนะ อ่าทีนี้เดี๋ยวเราจะอะไรครับเราจะเอียงรถเราจะเข็นกระตุกจะทำอะไรก็ทำไปนะครับรุ่นนี้มีขาสตาร์ทเท้าไหม
ไม่มี
อ่าไม่มีนะครับเพราะฉะนั้นเราไปเหยียบขาสตาร์ทไล่น้ำมันเครื่องไม่ได้ ทีนี้ถ้าเกิดมีคนถามครูว่าครูครับแล้วถ้าเกิดผมจะติดเครื่องไล่น้ำมันเครื่องได้ไหมครับได้ไหม
ไม่น่าได้
ไม่ได้นะครับเพราะอะไรถึงไม่ได้ครับ ก็เพราะตอนนี้น้ำมันเครื่องมันทำไมครับมันถูกถ่ายออกมาแล้วนะครับไม่สมควรทำนะ ส่วนท่านใดอยากจะลองทำพังมาท่านก็ไปลองเองนะครับ อ่าเดี๋ยวครูให้ดูปริมาณน้ำมันเครื่องและสีที่ไหลออกมา โอเคเนาะนะครับเดี๋ยวในระหว่างที่เพื่อนเขารอน้ำมันเครื่องมันไหลออกมานะครับเดี๋ยวครูจะให้เขาไปทำความสะอาดนะครับสปริงไส้กรองแล้วก็ฝาปิดให้สะอาดนะครับนั้นช่วงนี้ครูขออนุญาตหยุดวิดีโอไว้สักครู่หนึ่งนะครับ นะครับกลับมารับชมกันต่อนะครับตอนนี้ลูกศิษย์ครูเขาก็พอใจแล้วนะครับแล้วก็ได้นำนะครับ ตัวไส้กรอง สปริง นะครับแล้วก็ฝาปิดไปล้างทำความสะอาดทีนี้นะครับเนื่องจากว่าโอลิงที่มันมาทีแรกเนี่ยนะครับมันซุดมันแบนนะครับ ครูก็เลยไปหาโอลิงกล่องนะครับมาเทียบให้ก็ได้เป็นเบอร์นี้นะครับ เห็นลูกศิษย์แจ้งว่าถ้าเป็นราคาเบิกของมันเนี่ยตัวละเท่าไหร่นะ
สองร้อยห้าสิบ
สองร้อยห้าสิบนะครับเดี๋ยวครูจะคิดลูกศิษย์ไปสักตัวละสามร้อย ห้าร้อยกันละกันเนาะกันเองนะโอเคนะครับ อ่าเดี๋ยวเราจะเอาผ้าแห้งสะอาดนะครับเช็ดตรงรูถ่ายนะครับ เพื่อสำรวจดูว่าผิวสัมผัสมันมีอะไรชำรุดแตกหักไหมมีเม็ดกรวดเม็ดทรายไหม นะครับเวลาเราเช็ดก็ต้องระวังนิ้วมือเราด้วยนะครับอาจจะบาดได้นะครับ อ่านะครับทีนี้หลังจากเช็ดแล้วนะครับไม่มีสิ่งผิดปกติอันใดนะครับเราก็จะใส่ตัวไส้กรอง อ่า ใส่ตัวไส้กรองนะครับ อ่าใส่ลักษณะนี้นะครับอ่า เสร็จแล้วก็จะตามด้วยสปริง เดี๋ยวครูขยับหน่อยนะครับเพราะว่าเราไม่มีลิฟต์นะครับจะลำบากสปริงเสร็จแล้วก็จะเป็นฝาปิด นะก็หมุนเข้าเกลียวด้วยมือก่อนนะครับ อ่า ทีนี้ค่าแรงขันเนี่ยนะครับลูกศิษย์บอกว่าไปถามที่ศูนย์มาศูนย์แจ้งมาว่าขันขันไปเถอะ นะครับครูก็เลยไปดูค่าแรงขันของเครื่อง Honda Phantom สองร้อย มาให้ นะมาตรฐานของ Honda Phantom สองร้อย นะครับตัวโบลต์หรือตัวน็อตถ่ายแล้วแต่คุณจะเรียกกันละกันนะครับคือสิบเอ็ดฟุตปอนด์นะครับตอนนี้คือครูก็ให้ลูกศิษย์เขาตั้งประแจปอนด์นะครับแล้วไหมครูตรวจสอบไปแล้วถูกต้อง ก็จะให้เขาทำการขันนะครับ อ่าเดี๋ยวครูขยับหน่อยนะเพราะเดี๋ยวมันจะเกะกะเขานะครับครูจะถอยมาหน่อยนึง สิบเอ็ดฟุตปอนด์ไม่ไม่แรงนะครับผลักเบาๆเดี๋ยวก็ดังคลิกแล้วนะครับ อ่าเลยแล้วครับ อ่านะครับ นะเพราะว่ามันเป็นแค่ฝาปิดตัวกรองตัวถ่ายนะครับแล้วเราก็เปลี่ยนโอลิงตัวใหม่ ทีนี้หลังจากเราขันฝาปิดเสร็จเรียบร้อยก็ทำยังไงครับเอาผ้าแห้งสะอาดเช็ด เพื่อจะได้ดูว่าหลังจากเติมน้ำมันเครื่องแล้วนำไปใช้งานเนี่ยมันมีการซึมการรั่วจากตรงจุดนั้นไหมนะครับ โอเคนะชัดเจนนะครับอ่า ทีนี้มาเข้าสู่การเติมน้ำมันเครื่องนะครับอันนี้ลูกศิษย์เขาเป็นคนไปซื้อน้ำมันเครื่องมาเองนะครับ ทีนี้ตรงเรื่องน้ำมันเครื่องตรงเนี้ยเดี๋ยวครูขออนุญาตอธิบายดังนี้นะครับเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ย มีคนเข้ามาคอมเมนต์ถามครูว่าซึ่งครูแคปหน้าจอไว้คือครูไม่ได้ว่าเขานะครับ เขาบอกว่าครูครับน้ำมันเครื่องยี่ห้อปอตอแล้วก็จุดๆแบรนด์ของคนไทยนะครับเติมใส่เครื่องแล้วมีคนเขาบอกว่าเครื่องพังรถพังจริงไหมครับ นะฮะ อันนี้ก็แล้วแต่คุณนะครับนะฮะแล้วแต่นะ ส่วนของคันนี้ลูกศิษย์เขาเลือกใช้เป็นน้ำมันเครื่องของยี่ห้อ วาโวลีน วี อาร์ วัน Racing นะครับค่าความหนืดคือ สิบ ดับเบิลยู ห้าสิบ นะครับ อ่าเขาเขียนว่า Ultra Full Synthetic นะส่วนถ้าถามว่าครูมีส่วนได้เสียกับน้ำมันไหมคือครูไม่รู้นะลูกศิษย์เขาซื้อของเขามาเองนะครับ เดี๋ยวครูจะย้ายไปข้างขวานะฝั่งที่จะเติมน้ำมันเครื่อง อ่ะนะครับขออนุญาตตั้งกล้องใหม่นะครับ ปริมาณที่เติมครับ
หนึ่ง หนึ่งจุดห้าลิตรครับ
หนึ่งจุดห้า ลิตรนะครับทำไมรถคันนี้ถึงใช้น้ำมันเครื่องเยอะจังครับ อ่านะครับ เครื่องยนต์ตัวนี้กี่ซีซีครับ
สองร้อยซีซีครับ
สองร้อยซีซีแล้วเครื่องยนต์ตัวนี้มีอะไรครับเนี่ยเป็นแผงคล้ายๆหม้อน้ำเนี่ยครับ
ออยคูครับ
อ่ามี oil cooler นะครับมันก็เลยใช้ปริมาณน้ำมันเครื่องเยอะ อ่าอีกครั้งนะครับใช้น้ำมันเครื่องเท่าไหร่ครับ
หนึ่งจุดห้าลิตรครับ
หนึ่งจุดห้า ลิตรเพราะฉะนั้นกระป๋องแรกมันคือหนึ่งลิตรก็ใส่ไปได้เลยแบบชิวๆนะครับ นะครับเดี๋ยวครูหาหามุมให้นะครับอ่าจะได้ไม่บังลูกศิษย์เขาทำงานด้วย นะครับเดี๋ยวครูขออนุญาตขยับมาอย่างนี้นะครับอ่า อ่านะครับหนึ่งลิตรแรกผ่านไปเรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้ นะฮะอีกหนึ่งขวดที่ลูกศิษย์เขาซื้อมาเนี่ยมันก็คือหนึ่งลิตรนะครับแล้วครูก็เลยถามลูกศิษย์เพื่อลองภูมิว่ายังจำได้อยู่ไหมแล้วถามว่าอ่าแล้วอีกที่เหลือทำยังไงครับ ลูกศิษย์ก็ตอบครูมาว่าที่ขวดหรือที่กระป๋องเนี่ยเห็นไหมฮะมันมีตารางบอกปริมาณอยู่นะครับ อ่าเพราะฉะนั้นเขาจะเทจากกระป๋องเนี่ย ไปใส่กระป๋องนู้นอีก ศูนย์จุดห้า ก็เหลือเท่าไหร่ครับอย่างละครึ่งลิตร หรือเขาจะเอากระป๋องใหม่เนี่ยเทไปแล้วก็มาคอยดูก็ได้ว่ามันเหลือห้าร้อยซีซีหรือเปล่าก็ได้เหมือนกันนะครับ อ่ะทีนี้โสรสจะเลือกแบบไหน
แล้วแบบชัวร์สุดครับ
อ้าวชัวร์สุด
แบ่งก่อนครับ
อ้าวแบ่งก่อนนะครับ อ่ะเดี๋ยวให้เห็นหน้าผู้ปฏิบัติงานนะโชว์ความหล่อเหลาหน่อยครับ
ท่วม
หลายคนบอกเบื่อหน้าครูพรเทพเบื่อหน้าพี่ปุ้ยละดูหน้าลูกศิษย์บ้าง
ก็ดีแล้วครับ
อ่าพอดีแล้วนะครับก็ปิดฝากระป๋องที่เหลือไว้ครับเดี๋ยวเผื่อไป สะกิดโดนหกนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้ลูกศิษย์เขาแบ่งน้ำมันเครื่องมาใส่นี่แล้วห้าร้อยนะครับอ่าไปดูครับ อีกห้าร้อยที่เหลือครับก็ใส่นะครับ เดี๋ยวครูขออนุญาตยกนะครับ เดี๋ยวหลังจากเติมน้ำมันเครื่องเช็คอะไรเสร็จเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวจะให้ติดเครื่องฟังเสียงนะครับ นะครับมีหยอๆด้วยนะครับเหมือนเหยาะน้ำปลานะครับนะ
มันเหนื่อยครับครู
อ่ามันหนืดครับนะ เราต้องใช้ให้คุ้มค่าทุกหยด เห็นไหมถ้าเรียนกับครูเห็นไหมจะต้องระวังไม่ให้น้ำมันหยดเอากลวยมาใส่กระป๋องอ่าเรียบร้อยนะครับ ผ้าเช็ดทำความสะอาด เนี่ยนะครับเรียนจากครูไปแล้วนะครับวันหนึ่งจะกลับมาขอใช้บริการที่โรงเรียนนะครับก็คือหยิบจับเครื่องมือ service เองนะครับ ครูก็แค่อำนวยความสะดวกเรื่องสถานที่ให้ นะครับ รถมันเอียงอยู่ครับ นะฮะรถมันเอียงอยู่ แล้วมันต้องเกินอยู่แล้วครับถูกไหมฮะเพราะว่ายังไม่ได้ติดเครื่องน้ำมันยังไม่ได้เข้าไปในออยโอเค
ปิดเลยนะครับ
ปิดเลยครับ อ่ะเอาผ้าแห้งเช็ดทำความสะอาดบิดให้แน่นไปเลยครับ โอเค ระวังฮะอ้าวพี่ปุ้ยเคลียร์ ถาดถ่ายน้ำมันเครื่อง เรียบร้อยนะครับลูกศิษย์เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเรียบร้อยนะครับทีนี้เดี๋ยวจะให้เขาลอง ติดเครื่องนะครับให้ท่านผู้ชมลองฟังเสียง จี พี เอส Legend Gentleman สองร้อย นะครับ อ่า พี่ปุ้ยเก็บไปเลยครับเก็บเลย อ่าโอเคนะครับเพราะนั้นขั้นตอนในการตรวจสอบแล้วก็เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง จี พี เอ็กซ์ Legend Gentleman นะครับก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะครับเพราะนั้นท่านที่ใช้รถยี่ห้อนี้รุ่นนี้อยู่ ถ้าอยากจะ service นะครับก็จะรู้ขั้นตอนนะครับรู้ค่าแรงขัน ฝาปิดตัวไส้กรองน้ำมันเครื่องซึ่งเป็นจุดเดียวกับตัวน็อตถ่ายนะครับ นะก็จะได้ความรู้นำไปใช้ได้นะครับก็ครูพี่ปุ้ยแล้วก็ลูกศิษย์โสรสนะครับก็ต้องขอขอบคุณท่านที่ติดตามรับชมคลิปนี้จนจบนะครับสวัสดีครับ